โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Dear DDR นะครับ วันนี้จะมาสอนการ AFK ในฟรี gem และ coin ยังไงให้ไม่เด้งออกนะครับ โอเคนะครับ การที่เราจะทำนะครับ เราต้องมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า นี่ครับ โปรแกรมนี้ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย
งานเล็กเล็ก
tinytask.
อ่ะ ตามนั้นนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ กดนี่นะฮะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม Auto Keyboard นะฮะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เด้งหลุดภายใน ยี่สิบ นาทีนะฮะ รออันนี้เป็นศูนย์วิครับ อ่ะ แล้วก็จะเด้งมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็โหลดมาผมโหลดเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ ให้ทุกคนกดเพื่อติดตั้งครับ กด run ครับ next ครับ install เลยครับ อ่ะ แค่นี้นะฮะ ถ้าคุณติ๊กตรงนี้เนี่ย กด finish ไปเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ติ๊กนะฮะ อ่ะ โอเคครับ พอกด finish เสร็จแล้วนะฮะ จะมีไฟล์นี้ขึ้นมานะฮะ กดเข้าไปที่ไฟล์นี้ครับ แล้วก็นี่ครับ ที่ นีแทดอะไรเนี่ยฮะ โอเค อ่ะ พอเปิดมาเสร็จแล้วนะฮะ ให้ทุกคนมาตั้งค่าก่อนนะครับ กดนี่ แล้วก็กดที่ recording hotkey นะฮะ คือการเปิดว่าเราจะอัดอันไหนนะฮะ แล้วก็เราก็จะเล่นมัน ผมจะตั้งเป็น เอฟ แปด นะฮะ แล้วก็ playback เนี่ยคือการเล่นนะฮะ ผมจะตั้งเป็น control shift alternate แล้วก็ P นะฮะ โอเคครับ มาลองกันครับ อ่ะ เราจะยกตัวอย่างการ การทำงานของเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะ อ่ะ มาดูกันครับ อ่ะ โอเคครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น อ่า สมมติว่าผมกด เอฟ แปด นะครับ เพื่อเป็นการอัดนะฮะ แล้วผมกด A กด D กด S แล้วกด W ครับ อ่ะ แล้วผมกด เอฟ แปด อีกทีเพื่อเลิกอัดครับ โอเค ต่อไปเราเราจะทำการเล่นมันนะครับ เพื่อที่มันจะไม่ให้อยู่นิ่งๆนะฮะ เราผมตั้งปุ่มไว้เป็น Control Shift Alternate และ P ครับ เห็นไหมครับ มันจะเล่นตามที่เราอัดเมื่อกี้เลยนะฮะ แต่พออันนี้เนี่ย พอเราเล่นจบแล้วมันก็จะจบใช่ไหมครับ ให้เรามาตั้งเป็น อ่า ให้เรามาตั้ง loop นะฮะ กดอันนี้ แล้วกดที่ set playback loop นะฮะ ให้ตั้งไว้เยอะๆเลยครับ อืม ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะฮะ คือเปิด เปิดได้ทั้งคืนเลยฮะ โอเคครับ เราก็มากดนี่นะฮะ เข้าอันนี้ไปนะฮะ อ่ะ โดยปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิด auto keyboard หรือว่าไม่ได้เปิด auto click อะไรไว้เนี่ยครับ ยี่สิบ นาทีมันก็จะหลุดออกเลยนะฮะ โอเคครับ แต่ถ้าเรามี auto keyboard แล้วให้เรากดนี่ฮะ เรากด เอฟ แปด แล้วอัดอะไรไปก็ได้ครับ ผมจะกด tab ก่อนนะฮะ อ่ะ เพื่อที่จะรู้ว่าถ้ามัน loop มาต่อไปเนี่ย ชื่อมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ อืม ผมจะได้รู้ว่ามันทำงานอยู่นะครับ แล้วก็กดอะไรไปก็ได้ฮะ ตามสบายนะครับ ในคีย์บอร์ดครับ อ่ะพอสมมติผมอัดเสร็จแล้วนะครับ กด เอฟ แปด อีกทีนึงครับ อืม แล้วผมจะกดเล่นนะครับ โดยการ Control Shift Alternate P ที่ผมตั้งค่าไว้นะฮะ อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะเล่นตามแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเปิดไว้ได้แบบ โอ้โห ได้ทั้งวันนะฮะ ถ้าตั้ง ถ้าตั้งลูปไว้เยอะนะครับ ก็นะครับ จนกว่าคอมจะพังนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โอเคครับ ผมขอโทษนะครับ ผมลืมบอกวิธีการหยุด stop ไปนะฮะ การหยุดมันนะครับ ให้กด เอ่อ กดปุ่ม record นะครับ ผมตั้งไว้ เอฟ แปด ใช่ไหมผมต้องกด เอฟ แปด ปึ๊บ อ่ะ ก็หยุดแล้วเห็นไหมฮะ แค่นี้ครับ ถ้าเราได้อะไรมาเนี่ย เราก็กด claim reward เลย โอเคครับ ไปจริงแล้วครับ บ๊ายบายครับ